หอวายุมาดพิรุณโปรยยอดสำนักดังสมญาหนึ่งในเซียนกงถึงข่าวเคราะห์ ในยุคของเอ็มเอียงหงเจ้าสำนักลำดับสามที่แก่ชรา ถูกสำนักฝ่ามือเหล็กของจอมมารตั้มเฮียงห่วงท้าประลอง จริงแล้ววิชาดัชนีสัมพันธ์ใจของหอวายุมาศพิรุณโปรยเป็นหนึ่งในใต้ล่า แต่ขาดทายาทชายสืบสกุล มีเพียงโฉมสครานสองดรุณีหอวายุ อิงกุ้ยเฟย และเปิ้ลเสี่ยวผิง ที่ไร้ซึ่งวรยุทธ์ อันว่าดัชนีสัมพันธ์ใจ ไม่ถ่ายทอดให้ทายาทที่เป็นหญิงและคนนอกตระกูลความหวังทั้งหมดจึงอยู่ที่เอเอียซือ ศิษย์โง่งมหนึ่งเดียวของสำนักที่วรยุทธ์แค่หางอึงเพียงคนเดียวเท่านั้น
คารวะจอมยุทธทุกท่าน วันนี้อาตมาได้รับเกียรติให้เป็นสักขีพยานการประลองระหว่างหอวายุมาศพิรุณโปรยยอดสำนักหนึ่งในเสียงกงของท่านเอ็มเอียงหง และสำนักฝ่ามือเหล็กไหลของท่านตั้มเฮียงห่วง ซึ่งกำหนดเวลาการประลองกำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้
ท่านพ่อ หรือว่าเอเอียซือจะตามหาปรมาจารย์ต๊กโกคิวป้ายเดียวดายแสวงพ่ายไม่พบ
อันว่าอาจารย์ปู่ของเจ้าตกโกคิวป้ายบำเพ็ญศีลอยู่ที่หุบเขาไร้รักก็ตามหาตัวยากแล้ว การที่จะถ่ายทอดเคล็ดวิชาดัชนีสัมพันธ์ใจให้เอเอะซือน่ากลัวจะยากมากกว่า สวรรค์คงลิขิตบันดาลให้ข้าเพียงแค่นี้
ขอเชิญตัวแทนของทั้งสองฝ่าย
วันนี้ละที่ป้ายหนึ่งในเซียงกงต้องเป็นของข้า
ท่านพ่อ ในฐานะที่ข้าเป็นเขยของสำนัก ข้าจะจัดการกับมันเอง
ขอบใจน้ำใจเจ้ามาก แต่ครั้งนี้ข้าลงมือเองจะดีที่สุด
อย่าเลยท่านพ่อ อาการป่วยของท่านยังไม่ทุเลา ข้าว่าอย่าเลยจะดีกว่า
ท่านแอ้มเต็งไต้ซือผู้เปี่ยมเมตตา ตัวแทนสำนักเรากำลังเดินทางมา ขอเลื่อนการประลองออกไปครึ่งชั่วยามได้หรือไม่
อาตมาเป็นเพียงสักขีพยาน ไหนเลยจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เสียดาย เสียดาย
ฮึ ข้ออ้างโป๊ปด ไม่นึกเลยว่าหอวายุมาพิรุณโปยจะขี้ขลาดเช่นนี้
เฮ้ยเฮ้ย ดัชนีตัดกิ่งไม้ ไม่ร่วงสักใบเลยดัชนีดาหญ้า ไม่มีหญ้าแถวนี้ ดัชนีสุดท้าย น่าจะได้อยู่ตัดนภาโอ้ยโอ้โอ้โอ้ หินก้อนเบ้อเร่อเท่อเลย ใครมาหัวเราะเนี่ย อี ข้าทำผิดพลาดนิดหน่อยเจ้าก็ไม่เห็นต้องหัวเราะข้าเลยนี่
ทำไมข้าจะหัวเราะเจ้าไม่ได้ ถ้าพื้นฐานแบบเนี้ยยังพลาด วรยุทธ์เจ้าถึงไม่ไปไหนสักที เดี๋ยวข้าไปบอกท่านพ่อดีกว่าว่าเจ้าไม่ยอมตั้งใจฝึกวิชา
อย่านะอย่านะเสียผิงขอร้องล่ะอย่าฟ้องอาจารย์นะ ไม่งั้นข้าโดนลงโทษให้ไปล้างห้องน้ำอีกแน่ๆเลย
เมื่อกี้เจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะ
เสี่ยวผิงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คุณหนูน้อยคุณหนูน้อย ข้ายอมแล้วข้ายอมแล้ว
ก็ได้ ข้าไม่ฟ้องพ่อก็ได้ นี่เห็นว่าข้ารู้จักเจ้ามาตั้งแต่เด็กนะ อืม ข้าให้อภัยได้
เจ้าก็ทุกทีเลยแกล้งข้าตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนนี้ข้าโตเป็นหนุ่มแล้วนะ
เจ้าว่าไงนะ
ตอนนี้ข้าอยู่ในสายตาเจ้าแล้วหรือยัง
บ้า
เอเอซือเอเอซือเจ้าอยู่ไหน รีบกลับไปที่สำนักกันเถอะ เกิดเรื่องแล้ว
ท่านเอ็มเอียงหง วันนี้ ข้าตั้มเฮียงหวงมาขอประลองกับท่าน
มาลายังตำเฮียงห่วงเหตุไฉนถึงต้องการท้าประลองกับข้า
ฮะ ข้าว่าหนึ่งในเซียงกง ไม่เหมาะจะต่อท้ายนามสำนักท่านแล้ว หรือ ถ้าท่านยอมมอบให้ข้าแต่โดยดี ก็ไม่มีชัยชนะจะต้องเจ็บตัว ไม่ต้องเสียเวลานอนข้า
สามหาว
ฮะนี่มันฝ่ามือเหล็กไหล
ฮะ จะมัวเสียเวลา ท่านจะเอายังไง
ขอเวลาข้าหนึ่งเดือน
นี่ท่านไม่กล้าประลองกับข้าเหรอ
จะมากไปแล้ว ท่านพ่อข้ามีอาการป่วย ไม่งั้นเจ้าไม่ได้ปากดีแบบนี้หรอก พ่อข้ากลัวเจ้าแพ้ชายชราไม่แข็งแรง แล้วเจ้าจะไม่มีหน้าไปแก้ตัวกับใคร
เฮ้ย ก็ได้เดี๋ยวยุทธภพจะหาว่าข้ารังแกชายชราไร้ทางสู้ อีกหนึ่งเดือนเจอกัน
ท่านพี่
เขาเขาไม่เป็นไร
ไม่ต้องห่วง เขาแค่บอบช้ำภายในเท่านั้น แต่ฝ่ามือเหล็กไหลของมันร้ายกาจนัก เมื่อครู่ใช้เพียงสามส่วนเท่านั้น เสียดาย ถึงข้าจะหายป่วยก็คงมิอาจเป็นคู่มือมันได้ เอซือ
ครับอาจารย์
เจ้าต้องออกเดินทางไปยังหุบเขาไร้รักตามหาอาจารย์ปู่ตกโกคิวป้าย และบอกท่านว่าหลานเอียงฮงไม่เอาไหน ต้องขอให้อาจารย์ปู่ช่วยแล้ว
อาจารย์
เยซือ เจ้าเป็นศิษย์ที่ข้าภูมิใจ แต่เสียดายวรยุทธ์ของเจ้าคงทำอะไรมารร้ายอย่างมันไม่ได้ รีบไปเถอะ
อาจารย์ไม่ต้องห่วง ข้าจะต้องตามหาอาจารย์ปู่ให้พบให้จงได้
เอียซือ เจ้าต้องกลับมานะ
อืม ข้าสัญญา โอ้ยเฮ้ย หุบเขาไร้รักอะไรวะเนี่ย นี่มันน่าจะหุบเขาไร้ชีวิตนะเนี่ย หลานแค้นเหลือเกินร้อนก็ร้อน เฮ้ย อาจารย์มาอยู่อะไรที่แบบนี้เนี่ย อยู่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย นั่นไงหนวดขาวๆ ท่านอาจารย์นี่นะนั่นน่ะ อาจารย์ปู่ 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 ท่านอาจารย์ปู่โตโกคิวป้ายศิษย์เอซได้รับคำสั่งจากท่านอาจารย์เอ็มเอียงฮง ให้มารายงานตอนนี้ที่สำนักเราอ่ะเกิด วิกฤตเกินที่ท่านอาจารย์รับมือไหวแล้ว ต้องให้ท่านอาจารย์ปู่อ่ะช่วยเหลือแล้วล่ะ ข้าเป็นเพียงศิษย์โง่งมอยากปราบมารร้ายเพื่อรักษาชื่อเสียงของสำนัก แต่วรยุทธ์ของข้าน่ะมันช่างต่ำต้อยยิ่งนัก ท่านอาจารย์ปู่โปรดให้อภัยแล้วก็ช่วยเหลือข้าด้วยเถิด เฮ้ยพ่อ เฮ้ย โอ้
ท่านแอมเต็งไต้ซือผู้เปี่ยมเมตตา ตัวแทนสำนักเรากำลังเดินทางมา ขอเลื่อนการประลองออกไปครึ่งชั่วยามได้หรือไม่
อาตมาเป็นเพียงสักขีพยาน ไหนเลยจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เสียดาย เสียดาย
ใช่แล้ว จะมัวแต่ถ่วงเวลาเลย เสียเวลาข้านอน
สามหาว
เมื่อถึงเวลาประลองก็ต้องเป็นไปตามนั้น
<laughs> รับมือ
เข้ามาจะมันร้ายฮึบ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 โอ้ลื่น
เฮ้ย พระเอกมาแล้วว่ะเฮ้ย ตัวจริงว่ะเนี่ยหล่อด้วยเนี่ยแต่หน้ามันไปนิดนึงว่ะ
เอียซือ เจ้าบาดเจ็บ
ข้าไม่เป็นไรเจ้าถอยไปก่อน เดี๋ยวข้าขอสั่งสอนเจ้ามาลายเง่าตัวนี้เดี๋ยวเดียว
อย่าพยองนักเลย ทารกไม่สิ้นกินน้ำนมอย่างเจ้าเนอะหรือจะสั่งสอนข้า
งั้นท่านก็อย่ามัวแต่เก็บพลังก็แล้วกัน เดี๋ยวแพ้ทารกไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมจริงๆนะอ้าว
ฮึ งั้นเจ้าก็ตายซะเถอะ ฝ่ามือเหล็กไหลขั้นสูงสุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าจะเกาให้ข้าแล้วคันที่หน้าอกเนี่ยเอ้ย ดัชนีสัมพันธ์ใจขั้นลับลับ
ฮะ นี่มันดัชนีสัมพันธ์ใจ
เอียซือ นี่เจ้าฝึกดัชนีสำเร็จได้ยังไง
อาจารย์ปู่ช่วยถ่ายทอดให้โดยตรงข้าจึงทำได้ ที่จริงแล้วอาจารย์ปู่ยังได้บอกอีกว่า ดัชนีนี้อานุภาพร้ายแรงนัก ให้ใช้ปราบมารร้าย กับในอีกกรณีเท่านั้น ถ้าไม่จำเป็นห้ามใช้เด็ดขาด
กรณีไหน
ในกรณีที่อยากพิชิตใจเจ้าไง
เจ้าบ้า
แล้วถ้าข้าบ้า เจ้ายังอยากจะสัมพันธ์ใจกับข้าอยู่มา
你会相信我我爱你一场雨想念你在我的心中都不可比拟你走后什么都已经消失在风雨里。